สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดตั๋วกาชาตามล่าแซลลี่พิชเชอร์กันต่อที่ ไอ ดี หลักนะครับอ่าตั๋วก็มาจากรางวัลด่านวิ่งนั่นเองนะครับอ่าคลิปนี้อัดเอาไว้เมื่อวานอ่ารับรางวัลด่านวิ่งเรียบร้อย คือผมเนี่ยแอบหัวร้อน เพราะว่าตั้งแต่ด่านวิ่งเปิดมาเนี่ยมันยังไม่เคยไม่ขึ้น pop-up เลย ก็จะมีคนถามคำถามเนี้ยมาอยู่ทุกรอบว่าพี่ทำไมผมวิ่งแล้วไม่ได้รางวัลด่านวิ่งอ่าผมก็บอกไปว่าถ้าไม่ได้โกงต้องแจ้งตัวเกมอ่าแต่ของผมเนี่ยไม่เคยไม่ขึ้น pop-up เลยนะ ก็หัวร้อนแต่ผมเนี่ยจะต้อง recheck ก่อนว่าแบบเฮ้ยผิดที่ตรงไหนอ่าก่อนที่จะไปด่าใครเนี่ยต้องเช็คนิดนึงนะครับ ซึ่งมันไม่ขึ้น pop-up จริงๆนะ แต่ผมเข้ามาดูในนี้แล้วแบบว่า นี่ได้เรียบร้อย เออนะครับโหแอบตกใจว่าแบบเฮ้ยเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่านะ เพราะว่าทุกรอบเมื่อจบด่านวิ่งใช่ไหมเขาก็จะมีประกาศว่ามีคนแบบโกงด่านวิ่งเนี่ยกี่คน อันนี้ก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ซึ่งผมว่าไม่ได้โกงอยู่แล้วมี auto ในเกมเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาแล้วนะอ่ะสุดท้าย pop-up ไม่ขึ้นนะอ่าที่เพจคือผมก็จะต้องแคปรูปไปลงที่เพจไงก็ไปแคปของ ไอ ดี สาม มาแทนนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวมาเปิดกันต่อนะครับที่ ไอ ดี หลักอ่าวันนี้ก็จะเปิดทั้งตั๋วกาชานะครับเป็นการแบ่งเปิดนะ ส่วน ruby จริงๆไม่อยากจะรีบเปิดนะครับ แต่ว่าเป้าหมายคือผมเนี่ยถ้าสมมติว่าได้ตัวแซลลี่พิชเชอร์นะครับก็ทำเลยผมจะทำเป็น เก้า ดาวเลยนะครับอ่าก็อาจจะปักเอาไว้ที่ เก้า ดาวเวล หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ เพราะว่าอ่าผม อ่าเดี๋ยวขอดูกบนิดนึงนะ อ่าเพราะว่าผมมีเกียร์พอจะมีเกียร์อยู่นะครับ อันนี้คือจะเปิดหากบม่วงนะ กลายเป็นว่าผลพลอยได้คือเป็นกบเก้าดาวแล้วกันนะครับคลิปนี้อ่ะก็ต้องการหาอีกสักประมาณ ห้าหก ตัว เดี๋ยวดูว่าจะได้ไหมนะครับ คือมีตัวนาฬิกาปู่อยู่นะอ่ะเดี๋ยวดูถ้าผมเปิดไม่ได้พิชเชอร์ในคลิปนี้นะครับ ก็แน่นอนแหละว่าอาจจะทำนาฬิกาปู่ นะครับ คือต้องการเล่นทาง combo ไปให้มันสุดๆไปเลยนะเออครับ คือผมเนี่ยจะใช้พิชเชอร์เพราะว่าตัว reset จะได้อาจอาจจะเอาเอลซ่าออก อ่าไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะ บอกไปหลายคลิปแล้วนะครับว่า Ranger เนี่ยบางตัวเนี่ยมันยังเก่งอยู่นะครับ แต่ว่าเมื่ออยู่ในลีกที่สูงขึ้น แล้วพอมี Ranger ตัวใหม่ๆโหดๆออกมาเยอะเนี่ยอ่า combo ที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็ต้องนำมาแทนทดแทนตัวเก่าๆนะครับที่อาจจะแบบว่าเอ้ย combo หลุดไปนะครับหรือว่าเก่งลดน้อยลงอ่าหรือว่าแบบใช้แล้วเกมตั้งรับอาจจะแบบว่าอ่าชนะน้อยเกมนี้เป็นแบบนี้จริงๆนะเน้นทดสอบนะการเปลี่ยน Ranger แค่ตัวสองตัวในเกมตั้งรับเนี่ยบางทีมันเห็นผลชัดเจนเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยทีมดีขึ้นจริงๆ หรือบางทีแค่ปรับเกียร์เล็กๆน้อยๆเนี่ยผมถึงบอกว่าเกมนี้เราต้องเน้นการทดสอบเป็นหลักเลยนะครับ อ่าจริงๆไม่ต้องถามเยอะเพราะว่าเวลาผมสอนเนี่ยผมจะสอนเป็นการให้ความรู้นะครับว่าโอเค ความรู้พื้นฐานเป็นแบบนี้ที่เหลือเนี่ยเราไปประยุกต์ไปทดสอบ เพราะว่าถ้าเกิดถามมาแบบว่าพี่แบบเนี้ยทำยังไงดีเอาเกียร์อันนี้มาใส่ตัวไหนดี ถ้าผมบอกว่าเอาอันนี้ไปใส่ตัวนั้นเอานั้นไปใส่ตัวนี้ เราก็จะถามแบบนี้อยู่เรื่อยๆ เมื่อมี Ranger ตัวใหม่ๆออกมาอ่าเราจะสอนแบบความรู้ไปดีกว่า พอเรามีความรู้เยอะแล้วเนี่ยอ่าเราไปประยุกต์ใช้เองนะครับ อ่าพอถึงวันหนึ่งเนี่ยทุกคนเก่งเหมือนกันเนี่ยเราก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันอ่าเพราะบางทีผมก็ไม่มีเวลาทดสอบนะผมก็จะพึ่งเพื่อนๆที่บอกว่าเขาเก่งขึ้นมาแล้วรู้แล้วเขาก็จะทดสอบว่าเขาทดสอบมาแล้วเจอแบบนี้แบบนั้นอ่ะผมก็จะดูของคนอื่นๆด้วยว่ามันตรงกันหมดไหมซึ่งถ้าเกิดตรงกันหมดก็ได้ข้อมูลเกมขึ้นมาเลยอ่าประมาณนี้ ซึ่งบางทีเนี่ยเราเห็นตัวเลข อ่าเชิงลึกว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนมีการปรับเปลี่ยนไปแต่เราก็ไม่ได้รู้รายละเอียดแบบจริงจังว่าเฮ้ยเขาไปปรับอะไรเราก็จะใส่การทดสอบแบบนี้แหละ นะฉะนั้นในเกมนี้เล่นแบบมีความรู้จะดีที่สุดนะครับ อ่ะผมเปิดสามรอบสุดท้าย จะมาไหมไม่ทุ่มหมดตัวนะเดือนหน้าโคโรโบเรนเจอร์รออยู่นะครับแล้วผมก็อ่าบอกไปแล้วนะครับว่าเราใช้คำว่า อ่าน่าจะต้องมีคนเสียเงินเออประมาณนี้ อ่ะพักเบรกโดยการโปรโมทร้านนี้ก่อนนะครับอ่ะทาโร่เรนเจอร์ครับก็ฉลองผู้ติดตามเพจนะครับเพจทาโร่เรนเจอร์เนี่ยครบ หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามแล้วนะครับอ่ะก็รอลุ้นรางวัลนะอยากลุ้นรางวัลครับต้องไปกดติดตามเพจเอาไว้ด้วยนะไม่งั้นไม่ได้ลุ้นรางวัลนะอ่ะซึ่งรางวัลก็ตามรูปนี้นะครับว่าอ่าแจกทั้งอ่างเปานะครับแจกทั้ง ไอ ดี นะครับก็ตามเวลาในรูปนี้เลยนะอ่าอยากได้ ไอ ดี ตึงๆนะครับต้องเพจนี้เลยนะทาโร่เรนเจอร์นะครับ อ่าช่วงนี้นะครับบางคนแบบต้องการได้แบบ Ranger ทาง combo ตรงๆเลยโฮโรโบ Ranger แสงมืดอ่าโคโรโบผสมแสงมืดเป็น combo ตรงๆจริงๆจังนะครับก็จะได้ ไปเลือกเอาเลยนะที่เพจ Taro Ranger นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ อ่ะเปิดไหลไปเรื่อยๆเพราะว่าเมื่อกี้รางวัลด่านวิ่งไม่ได้รับ ยังไม่ได้กดรับนะ โอ้แต่ก็ไม่อยากเปิดหมดครับ เพราะว่าต้องมีกักๆเอาไว้บ้าง ออกมาหน่อยเถอะนะ โอ้ย อ่ะสองรอบสุดท้าย ไม่ได้คงไปนาฬิกาปู่แล้วล่ะหรืออาจจะรอพฤษภาคมแต่ผมกลัวว่า อ่าด้วยแสงมืดนะ อ่าพฤษภาจะเป็นรอบแสงมืดเก่ามาด้วยนะครับอ่ะเดือนนี้มีคนถามเยอะคือจะมีอยู่ทุกรอบนั่นแหละนะครับส่วนใหญ่ก็คือจะแบบว่าอ่าอยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมจะมีตัวนี้มาไหมทำไมมีหรือไม่มีนะครับ Ranger มันมีรอบของมันนะซึ่งผมก็จะบอกตลอดนะครับว่าแสงมืดเดือนนี้ไม่ใช่รอบของมันไม่มีอะไรมาอีกแล้วกลางเดือนไม่มีอะไรโผล่มาแล้วนะครับไม่มีเซอร์ไพรส์นะเป็นเรื่องของกิจกรรมล้วนๆเลยนะครับอ่ะแล้วผมก็ไม่ได้แล้วนะซึ่งพฤษภาคมอ่าพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นแสงมืดใหม่มาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า combo มันจะเข้ากับทีมไหมถ้าไม่เข้ากับทีมของไอดีหลักเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้เปิด อ่าแต่ว่านาฬิกาปู่เนี่ยมันไม่ต้องเปิดแล้วไงพิชเชอร์เปิดแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วก็ไม่เอาแล้วผมคงจะเป็นนาฬิกาปู่ไปแล้วล่ะ นะอ่ะเดือนหน้าเมษายนโคโรโบเรนเจอร์นะครับแล้วก็พฤษภาคมเนี่ยก็จะมีทั้งแสงมืดใหม่แล้วก็แสงมืดเก่าด้วยนะเพราะว่าตรงรอบมันพอดีนะครับ อ่ะผมเปิดกบดีกว่าหวังว่าจะดวงดีบ้าง คือแบบเน่าไปแล้วกับการเปิดให้ทางบ้านนะคือแบบโอ้โหไม่ออกเลยอ่ะน่าเกลียดมากอ่ะ อ่ะหวังว่ากบจะทะลักออกมาในตอนนี้ เอากบม่วงนะ เออเราไม่ได้ตั้งใจจะเปิดกบเก้าดาวถ้าได้ก็เฮนะถือว่าโชคดีนะครับอ่านได้กบม่วงแล้วหนึ่งตัวเป้าหมายคือเอากบม่วงสักประมาณ อ่าห้าตัวห้าตัวอ่านได้มาแล้วหนึ่งอ่ะมามาเลยมาเลยมาไวเลย อ่าโอเคนะครับเพราะอย่างที่บอกนะ อ่าว่าแบบว่า ถ้าเป็นสายฟรีที่แบบรู้จักเก็บ ruby จบลีกที่แบบอาจจะเพชรหนึ่งนะครับ master สาม master สองเนี้ยแล้วก็ บริหารการสะสม ruby นะว่าแบบเฮ้ยรอบนี้ไม่น่าเปิดรอบนี้ควรผ่านประมาณนี้มันก็ต้องผ่านนะเกมนี้คือ จะเล่นให้แบบว่าประหยัดงบประมาณอ่ะเราใช้คำนี้เพราะว่าบางคนก็แบบก็เติมแหละแต่ด้วยราคาที่แบบมันสูงขึ้นใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่าต้องต้องมีเหงียมมีเหงียมกันบ้างอ่ะเออนะครับก็ต้องบริหารให้ดีๆว่าเฮ้ยรอบนี้เมื่อเกียร์ไม่น่าโดนอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้เกียร์กบผมก็ไม่เปิดไม่รู้จะเปิดไปทำไมนะครับ อ่าได้เกียร์กบมาทีมมันก็เก่งขึ้นแค่ประมาณหนึ่งคือยุคนี้มันเข้าสู่ อ่าเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนแบบเน้นๆแล้วอ่ะอนาคตรอดูนะไม่แน่เดือนหน้าอาจจะเป็นแบบนั้นเลยก็ได้นะก็คือเกียร์ป้องกันโคโดโบมีค่าที่แบบว่าเน้นให้ Ranger มันถึกมากกว่าเดิมอ่ามีคนถามถึงหลบ skill แน่นอนอย่างเงี้ยอ่ะผมไม่รู้ผมไม่รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วอ่าว่ามันจะมาในรอบไหนอ่าแต่คิดว่าปีนี้นะก็คงจะมี plan อะไรหลายๆอย่างนะครับอ่ะมาสามตัว โอเครอบสุดท้ายจริงๆก็เดี๋ยวก่อนนะสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดตัวเองอ่ะ อ่ะขออีกตาหนึ่งแล้วกัน อ่าเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้การันตีนะว่าแบบจะทำนาฬิกาปู่ไหมหรือเก็บเอาไว้ก่อน เออต้องดูทรงก่อน นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมกักอ่าในเรื่องของตั๋ว อ่าตั๋วเปลี่ยนความสามารถเก้าดาวนะครับเพราะว่านาฬิกาปู่ตัวเดียวเลย อ่าเพราะว่าเผื่อจะเปลี่ยนอ่ะมาแล้วครับ เอออ่ะมาแบบมีสายแบบเนี้ยให้เป็นสายพลังแล้วกันนะเออเพราะว่ามันจะต้องเสียยี่สิบ ruby นะครับอ่ะเผื่อคนกลับมาเล่นนะหรือคนเล่นใหม่ๆนะครับกบที่มันกอดสายเนี้ยสมมุติว่าเราไปใช้กับสายที่เอ่อมันไม่ตรงกันอย่างเงี้ยเราต้องยอมเสียยี่สิบ ruby นะครับอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนเงี้ยมันก็กดเปลี่ยนชนิดเสียยี่สิบ ruby แล้วก็เลือกสายไปเลย อ่านะครับคือตัวเกมเขา น่าจะใช้คำว่าร้อนเงินก็ได้อยู่เหมือนกันนะเออเขาทำตรงนี้มานะครับอ่ะสิบเก้าตัวโอเคพอดีเป๊ะนะครับเพราะว่าอ่านาฬิกาปู่ผมมีบวกหนึ่งแล้วเพราะว่าเปิดได้สองตัวนะครับอ่ะก็ต้องเสีย ruby อีกเท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้โหอีกหนึ่งร้อยยี่สิบ ruby นะเพื่อที่จะเปลี่ยนสายอ่าถ้าจะทำนาฬิกาปู่อ่ะคิดว่าอาจจะเป็นวันศุกร์นะคงต้องรอนิดนึงนะครับนาฬิกาปู่มีอยู่แล้วครับ อ่านาฬิกาปู่มีอยู่สองตัวนะครับแล้วก็เกียร์นะครับมีอยู่ อ่ามีเกียร์วิ่งอยู่นะซึ่งการวิ่งในยุคปัจจุบันเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ทางของผมแล้วผมก็ปล่อยนะคือ อ่าผมก็ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีนะว่าแบบ เวลาอะไรมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยแล้วแบบเราเจอผลกระทบอะผมก็จะมองแค่ว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ทำมาเพื่อเราเออบางคนก็อาจจะแบบโอเคละเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะรู้สึกไม่ดีว่าเฮ้ยการทำออกมาแบบเนี้ยมันทำให้แบบเขาเสียโอกาสนะครับอย่างด่านวิ่งเงี้ยอ่าล่าสุดใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าเหมือนจะ เห็นแวบๆว่าน่าจะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านซึ่งมี มีน้องคนหนึ่งนะครับน่าจะเป็น อ่าสมาชิกช่องผมนะเขาก็ถามมาว่า ผมวิ่งไปตั้งแต่หัววันเลยนะครับอ่าจะเอาเกียร์ top ร้อยคือเหมือนเขาตั้งใจว่าจะเอาเกียร์ top ร้อยผมก็บอกไว้ว่าระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับระบบการวิ่งใหม่เนี่ยมันไม่มีการันตีอะไรเลยนะครับและยิ่งเกียร์รอบที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเป็นรอบที่เกียร์เขาต้องการกันด้วยแล้วคะแนนเนี่ยมันจะพุ่งมาตอนไหนก็ได้นะครับอย่างบน top หนึ่งถึง top สิบเนี่ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย คือ ตามนั้นเลยนะครับคืองบมันไม่จำกัดแล้วอะแล้วมันจะพุ่งไปถึงตอนไหนก็ไม่รู้อันนี้คือคลั่งเลยครับอันนี้ผมใช้คำว่าบ้าคลั่งเลยนะเอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเนี่ย ไอ้ขนนกฟรีที่เก็บมาเนี่ยแทบไม่มีประโยชน์เลยเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าคะแนนวิ่งเนี่ยมันสูงเนี่ยมีหลากหลายเหตุผลมากรอบ Collaborator นะครับอ่ารอบ Collaborator รอบนี้อ่ารอบนี้เป็นรอบปกติรอบ Collaborator เนี่ยมักจะคะแนนสูงเพราะว่าตัว buff เยอะแต่ว่ารอบปกติเนี่ยเขาก็บ้าคลั่งกันได้ถ้าเป็นเกียร์ที่เขาอยากได้นะครับแล้วก็อ่ามันมีด่านขนนกใหญ่มาด้วยทุกคนก็จะแบบว่าฉันมีขนนกกันหมดอ่าแต่ว่าทุกคนก็จะเพิ่มเติมโดยการฉันมี ruby เว้ยเฮ้ยฉันมีเงินในธนาคารเว้ยเออมันก็จะเกิดความบ้าคลั่งแบบนี้นะฉะนั้นเนี่ยผมไม่แตะเลยนะครับ ไอ ดี รองผมเนี่ยมีขนนกหลัก สองแสน เกือบมี ไอ ดี สองนี่น่าจะ สามแสน มั้งเยอะนะครับแต่เมื่อคำนวณมาแล้วเนี่ยคะแนนมันไม่ได้ไม่ได้ใกล้เคียงที่จะได้เลยนะผมก็ไม่วิ่งครับก็ใช้คำว่าเลิกวิ่งอ่าจนกว่าวันหนึ่งตัวเกมจะปรับหรือมีระบบอะไรมานะผมถึงจะตัดสินใจกลับมาวิ่งตอนแรกเราก็วางแผนไว้ว่าเฮ้ย ไอ ดี รองจะต้องมีสัก ไอ ดี หนึ่งที่แบบเป็นสายฟรีเราวิ่งได้เกียร์ top ร้อยอ่าซึ่ง ไอ ดี หลักเนี่ยตอนที่ผมได้เกียร์เนี่ยตอนนั้นผมก็ไม่ได้เติมนะอ่าแต่ว่าเป็นครั้งแรกครั้งเดียวนะครับที่วิ่งเราได้นะอ่านะครับก็อย่างเงี้ยแหละนะระบบเกมเขาก็ต้องการได้เงินเอาตรงๆเลยเขาก็ต้องการได้เงินนะเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นแบบ เรียกได้ว่าแหล่งแหล่งรายได้มากๆของตัวเกมนะครับซึ่งอ่า ผมเห็นคนวิ่งกันเขาบอกว่าเขาใช้งบประมาณเยอะมากเกมน่าจะได้จากตรงนี้ไปไม่น้อยนะผมก็ใช้คำว่าทำใจอย่างผมไอดีหลักก็ขนนกเนี่ย เอาไว้ทำอย่างอื่นละขนนกผมคงจะแบบวิ่งเอารางวัลทั่วๆไปนะก็คงจะไม่ได้ชิงตำแหน่ง top ร้อยนะครับอ่ะวันนี้มาเปิดกันประมาณนี้วางแผนกันให้ดีๆเดือนหน้า Collaborator อย่างที่เน้นย้ำไปนะครับว่า ต้องมีคนต้องการเสียเงิน อาจจะไม่ทุกคนแต่ผมเชื่อว่าต้องมีคนต้องการเสียเงินนะครับอ่ะส่วนคำใบ้รอบต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาจากเที่ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวรวบรวมข้อมูลนะมาบอกกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับอ่ะโอเควันนี้ผมก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จกับกับการตามล่าพิชเชอร์นะอ่ะซึ่งมันยังเพิ่มโอกาสอยู่สุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวก็เพิ่มโอกาสอีกนะแต่เกียร์ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเปิดได้เกียร์กบเนี่ยทีมมันก็จะเก่งขึ้นมาแค่ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเราอ่ากลั้นใจไม่เปิดอ่าเอาไปแบบเปิดในรอบเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนหรือมีเกียร์ป้องกันแจ่มๆอะไรประมาณนี้นะมันก็ทำให้ Ranger เนี่ยโหดขึ้นมาเพราะว่า Ranger การทำ max การทำอะไรพวกนี้นะมันก็จะแบบค่อนข้างใกล้เคียงกันมากละอ่าอยู่ที่ดวงนะครับซึ่งสายฟรีก็สามารถที่จะวางแผนตรงนี้ได้เดี๋ยวเปิดนิดนึงเผื่อจะได้ แชมเปญโซดานะอยากได้อยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะไม่ได้นะครับโอเควันนี้ก็ทิ้งท้ายด้วยเพจนี้นะครับ ทาโร่เรนเจอร์นะครับก็แป๊บเดียวอ่าผู้ติดตามถึง หมื่น ละตอนแรกที่ผมทำโปรโมทอยู่จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน นะทำโปรโมทโอ้โหพุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับใครยังไม่ได้ติดตามก็ไปกดติดตามนะเพจ ทาโร่เรนเจอร์ นะครับเพราะว่ารางวัลยังไม่ได้แจกมีแจกหลายรางวัลตามรูปนี้นะครับอ่าก็ไปลุ้นกันได้ต้องกดติดตามก่อนนะไม่งั้นก็จะไม่ได้ลุ้นรางวัลนะครับอ่าส่วนใครอยากได้ ไอ ดี ตึงๆก็ดูที่เพจ ทาโร่เรนเจอร์ ได้เลยนะครับอ่าเป็น ไอ ดี ที่ค่อนข้างจะแบบสวยๆตึงๆแบบใช้งานได้เลยนะครับอ่ะคิดถึง ไอ ดี ตึงๆนะครับต้องนึกถึง ทาโร่เรนเจอร์ นะครับมาเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะก็ไปตามลิงก์กันได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้ใครจะทำอะไรเปิดให้ได้ขอให้โชคดีให้ได้ตามที่ต้องการถ้าไม่เปิดเก็บเอาไว้ก่อนอนาคตมีสิ่งดีๆรอเราอยู่อย่างแน่นอนนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ